အလ <apologize> nah ောင်းမင်းမလာမတဲ့လီတို့ရေချက်မင်းစားမယ့်ရှင်ချက်မင်းစားမှာတော့ပါမမရှိဘူးအတဲ့လီတို့ရေငါပြိတောင်နေထားလိုက်ဘီအတဲ့လီတို့ရေနောက်ပြိတော့ဝက်တာတုံတတ်ตาဟင်းတော့အတဲ့လီတို့နော်ဒါပေမဲ့တူးစီယာအတဲ့လီစူပိုးရပြုတ်ပါမယ်ဒါကတော့ဘူးမျိုးပါမယ်ဒါကတော့နန်းနံပြင်းပါမယ်ဒီအရွယ်မမခေါ်လို့မတက်ဘူးတယ်လီကျွတ်ပြီးတော့လေအရန်မွေးတယ် မပြေတော့နေရဲနေရောပဲတဲလီရေစောက်လေကနေလည်းနေရဲတဲလီတို့ရေပကံတဲမှလည်းထနေတဲ့ရှင်။ပေါ့ဝပေါ့ဝအန်ဒီအန်ဒီတခံတောင်းထောရာဒူး။ကိုရာချက်တဲ့တဲလီတို့အခုပဲချက်ပြီးတဲ့ပူပူနွေးနွေးလေးပေါုံတော့မယ်။ခဏနေကြာမပဲပြန်ယူမယ်။ ขี้ยี่บันเนี่ยเช้ไ่เหม็นเนาะเตลีดูเนาะี้ยี่อีกเลี้ยนเหนียวอเตลีช่ทรยอันนี้เน่ยมียาดีเนี่ยดีพอยาดูสีเป็นเปียเนี่ยดูเต้ขาตะแคลนต้องบวยตะแคลนต้องกินข้าวค่ะทุกคนออมีออมีเดียที่ตัวกูอ่ะเดี๋วตะแคยนต้องอุ้ยเมื่ออุยเตลี่อ่ะมาต่อตีบวเตลีขั้นเนอวแม่สัสสัสลีชาชินะเตลีดูอ จะดูบบดีอยู่ไหนดังมาเตียวเนาะอตเตอรีดูย์ใหญ่ช่อหีเนี่ยมังง่า,ายยดทงมาตัวทำยันแลปูเฮียนแลปูอเตอรี่ดูยโอ้โหสาชินอะไรตาจ้าดับบาปเพื่อนเลยมาตีโบเตยรี่เฮกาวตัง้งไหนเฮจ้าอ้ có lẽ là muối nhiều bè ăn đi ăn đi có cò to mà ăn đi à Yeah.

ของลยล่ะมงกบีด่งอ่ดมยุ่นเนี่ยซาลุยาเดนอเตลีโดนะอือหงมือว่าเนงานบัวเตลีโดาบียนเนี่ยให้พี่อ้อซาลุยาเลยมากีเดียวด้เนี้พี่อ้เทียเตลีโด အဲ့နောင်းကပြိတောင်းဆိုတော့လေတဲလီမညက်ဘူးနော်တဲလီနား ไม่ลอะไม่เลยเพื рон, Means, ่นะจะมีอะไรปุมยกย้า่ะไรส่ยืมอะไรปู่มันเยอะอธิกาอูดิเจกผมมีนามบัตวตยด้ยเลยอคูปโอ้เมียนแล้วมาเติดตวาตีด้วยอยู่เดียนเลียฮ่าโอ้เลียต่แคนเนี่ยเลียชิเลียเล่นเดีย 上来啦！嗯。 பட்டும் தா பேசாக்க ओहो yeah. uh -huh. Terima kasih telah menonton! Melivia mười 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 mười

啊，爷阿的好嘞吧？来吃饭了。